ครับเฮียครับคันผมหักอ่ะ ต้องทำไงครับ
คันหักทำไง
ใช่
อ๋อ มีวิธี
อะไรบ้างอะครับ
เดี๋ยวบอก หนึ่ง ทำใจ
ฮะ มีวิธีอื่นไหมเนี่ยเฮีย
มี สอง จัดใหม่
ไม่มีตังค์
สาม จัดเพิ่ม
โอ้ย
วู้ฮู้
เอาโอ้ย
สี่ ทำไมไม่แนะนำให้ต่อรู้ปะ
ทำไมอะเฮีย
เพราะว่ามันแพงฟุกฟุ แต่ ซื้อใหม่ดีกว่า เพราะว่าต่อไปอ่ะ เอาตรงๆนะ ไม่เหมือนเดิมอยู่แล้ว ยิ่งหักครึ่งแบบเนี้ย หรือว่าถ้าคนหักปลายอย่างเงี้ย หักปลายตรงเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ย ช่วงเนี้ย มันก็ action ก็หายแล้วครับ ก็เลยไม่แนะนำเก็บไว้เป็นคันแรกของเรา โอเค
เฮียซื้อให้ผมใหม่ด้วยนะเฮียซื้อให้ผมใหม่ด้วย
อะไร
ซื้อให้ผมใหม่ด้วยโอ้โห